สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยก็ได้เดินทางมายังบ้านของนาบนอีกคือเก่าค่ะเพื่อติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับนาบนเนาะค่ะนาบนเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันต่อวิกต่องวดเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่ามีคนเนาะค่ะมีคนมาส่วนเพิ่น ไปเอาเลขเพิ่นว่าค่ะไปเอาเลขอยู่หลังเตาค่ะแล้วนาบนเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมค่ะเป็นเลข2โตค่ะเลข2โตตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ่งกับบ่พลาดค่ะสาวนิ่งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนาบนพร้อมๆกันกับสาวนิ่งเนาะค่ะค่ะแต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของนาบนสาวนิ่งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวนิ่งพารวยนำเด้อค่ะค่ะและตอนนี้สาวนิ่งก็เดินทางมาฮอดบ้านของนาบนแล้วค่ะ นาบนเพิ่นก็ นั่งหลินอยู่หน้าบ้านเพิ่นเนาะค่ะ มาพอนาบนพอดีค่ะ ค่ะ นาบนเพิ่นกะนางถาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังค่ะค่ะนาบนสวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้เช้านี้ก็ได้ของแซ่บ มาฝากนาบนคือเก่าเนาะค่ะ
<laughs>
ค่ะเป็นเสาวรสค่ะ บ่ค่อยเปรี้ยวเนาะค่ะแต่พอดีกินค่ะออกรสหวานในจักน้อยค่ะ ค่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของนาบนพร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะนาบนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าบนครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
อืม
มื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ท่องปุ้น channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับนาบนเนาะค่ะในงวดวันที่30ธันวาคม2566ค่ะ นาบนฝันต่อวิกต่องวดเลยแม่นบ่นี่
เออฝันต้องมีต้องหวันนะ
ค่ะนาบนฝันจังไหนนอเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่าหมู่พาสิพาไปเอาเลขว่าซั่น
อืม
เลขอยู่ไสเลขอยู่ในเตา
ค่ะ
เตาอยู่ไสอยู่ห้วยพุ่นล่ะ ก็เลยพากันไปย่างกันไปสองคนไปฮอด หมู่ก็จับเต่าขึ้นมานั่นเด้เลขว่าซั่นเขาก็ชี้ให้เบิ่งเนาะ
ค่ะ
จับใส่มือนี่เด้เลขว่าซั่น
ค่ะ
ก็เห็นเลขอยู่ในข้างหลังมันข้างหลังเต่า
อืม
เป็นเลข40
แคนๆเลย
40
อืม เลข40
ค่ะ40
ก็เลยถามหมู่ว่าห้วยมันเขาเขียนไว้บ่ บ่นะแต่เขาเขียนไว้มันก็สิลบทน
อืม
ถามหมู่
ค่ะ
ยังไผสิบ่เขียนไว้ก็ถ้าเขียนไว้มันก็ลบออกซั่น
ค่ะ
ตัวบ่ได้เขียนบ่บ่เฮาบ่ได้เขียนเขาว่า
อืม
มันสิมาติดมาแต่ใดพุ่นล่ะคือเขาว่า ยังเห็นแนมเห็นอยู่แต่ว่ามันตัวมันบ่แดงเป็นตัวสีดำ
อืม ครับ
ค่ะ
ๆอืม
40 ตัวเดียวแขนๆอืม
40 อืมตัวเดียวเลย
ครับผม
บ้านนี้เต่านี่ตัวใหญ่บ่คะ
ใหญ่นี่ล่ะ ใหญ่เติบอืม
ส่ำใดน้อ
ถ้าก็จมซ้ำจมมือขึ้นมานี่ล่ะ
อืมส่ำโจมมือเนาะค่ะ
อืม
ตัวเลขก็เป็นตัวสีดำ
ตัวสีดำ
ค่ะ อืม สองตัว
เลยพากันย่างกันมากับหมู่ห้วยบ่แม่นตัวไปเขียนไว้แต่หึงเหมือนบ่เขาบ่ได้ไปเขียนดอกเขาว่า
ค่ะ
ย่างคุยกันมาโอ้สิออกบ่ออกเต่าบ่จัก สิออกอยู่บ่จักคือเขาก็ว่าหมู่ว่า
เต่า ครับ
อืม
มันสิออกเลขอยู่บ่จักเขาว่า
ค่ะ นี่
เลยหูเมื่อขึ้นนั่นแหละก็จักสงสัยอยู่
อืม ฝันบ่ยาวเนาะค่ะ
อืม
ครับ
ฝันสั้นๆ
บ่
น้าบนกับฟัดบ่ยาว
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าก็ได้
อืม
ตัวเลขมาฝากครับผม
คุ้มเดียวค่ะ
ผมเดียวคัก
เออเดี๋ยวจะคุ้มยาวน่ะ
ค่ะ
ๆตัวเดียวเน้นๆ40
40เนาะค่ะ
ครับ
อืม
ถ้าสิตีใส่กับเต่าเต่าก็สี่ขาเนาะค่ะ
เออ
บาดนี้กระดองก็เป็นศูนย์วงกลมอยู่แล้วก็เข้ากันพอดีเลยค่ะ
อืม เออตีไปเลยก็40คือเก่า
ค่ะ4004เนาะกลับนำค่ะ
อืม
ถ้าตีจากผู้ชายสองคนนี่ครับบัดนี้
ผู้ชาย
ได้เจ้าคนเลย
น้าบน
น้ำหกน้ำห้าน้ำหก
66
นำหาคือเก่าหา 40ไปซะติ
56
น้ำห้าน้ำหกเนาะค่ะถ้าตี นี่นะบนเพิ่นไหมาแขนๆเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ก็เอาของเพิ่นแขนๆเลยค่ะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมอยากตีเพิ่มก็สามารถตีได้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะค่ะพูดคุยกัน
ตัวเดียว ครับ ครับ
แต่สาวหนิงก็สิเอาของนาบุญนี่ละแขนๆเลย4004เนาะค่ะ
ครับ จับของเพิ่น
กลับนำค่ะ เทื่อนาบุญเพิ่นให้โชคให้ลาภ
จับที่ ครับ จับตัวเดียวของเพิ่นที่เพิ่นให้มานี่เนาะครับเนาะ4004
อืม
ค่ะ
ลองเบิ่ง
ครับ
ค่ะ นี่
ส่วนถ้าท่านผู้ชมหรือ FC ท่านใดอยากตีเพิ่ม ก็บ่เป็นหยังครับผมสามารถตีเพิ่มเติมได้คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันได้ครับผมเพราะว่าแต่ละคนตีเลขบ่คือกันครับผมอาจจะมีแนวทางความคิดแตกต่างกันไปก็บ่เป็นหยังครับผมสามารถ พูดคุยตีเพิ่มเติม
อืม
ให้ความคิดเห็นได้ครับผม
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของนาบุญเนาะค่ะในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ค่ะ
ครับ
ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับนาบุญเบิดสุขุสุคนค่ะ ค่ะ ขอบคุณนาบุญได้หลายค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะ ขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของนาบุญค่ะ
ขอบคุณครับ
นาบุญเพิ่นกับฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่ามีคนเนาะค่ะ มีคนส่วนเพิ่นไปเอาเลขเพิ่นว่าค่ะ ป้าสิพาไปเอาเลขเพิ่นว่าค่ะ ไปหอดก็จับเตาขึ้นมาค่ะ แล้วก็เบิ่งเลขอยู่หลังเตาเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็เห็นเลขอยู่เทิงหลังเตาอีหลีค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่า 4040 เนาะค่ะ เป็นเลขอยู่เทิงหลังเตาเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ 4004 ค่ะกลับนำค่ะ 0440 เนาะค่ะ เลขเทิงหลังเตานี่เป็นเลข 40 แต่โตกลับ เสานิ้งกลับให้ค่ะ 04 เนาะค่ะ กลับไว้นำแน่ค่ะ สองขุมค่ะสองขุมแคนแคนค่ะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของนาบนค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ค่ะ นาบนนี่ก็เป็น ผู้ที่ฝันแม่นอยู่ได้ท่านผู้ชม แต่ว่าก็ซื้อขึ้นซื้อลงแน่เนาะค่ะ 40 อาจจะเป็น 41 ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม อาจจะขึ้นก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่าเต่าตัวหนึ่งค่ะ อาจจะเป็น 41 กับกันไว้นำแน่ก็ดีเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าส่วนมากนะบนนี่ถ้าบ่เข้าตรงๆก็สิขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่งค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันเนาะค่ะ ของนาบนที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง ขอให้โชคใหญ่ ขอให้ได้โชคใหญ่ได้รางวัลใหญ่กับนาบนเนาะค่ะ เบิดสุขุสุขคนในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 นี่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ